ถ้าคุณยังอยู่ในกรอบความชอบตัวเองเนี่ย คุณจะไปนอกกรอบอย่างอื่นไม่ได้ วันนี้เรามาพบกับพี่บีอีกใน EP 2 นะคะ ที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ กับอาจารย์เบียร์ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าพี่บีจะมีอะไรพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรกับอาจารย์เบียร์กัน
ครับพี่บีครับในการทำ organize ครับแต่ละสถานที่เนี่ยมีความแตกต่างกันไหมครับพี่
มันก็ต่างกันนะคะ อย่างก็คือถ้าสมมือว่าเราออกแบบอีเวนต์ในเชิง indoor พูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่าครับ
indoor กับ outdoor
ครับ
ถ้าในเชิง indoor เนี่ยนะ เราจะสร้างความอลังการสวยงามโดยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องลมฝนแดดเลยเนี่ย เราก็ใส่ไปเต็มที่เลย
ครับ
แต่พอมันเป็น outdoor ปุ๊บเนี่ย เอาความสวยอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องเอาความแข็งแรงและปลอดภัยด้วย
ถ้าสมมติเทียบของพี่บีอาจจะชำนาญในเรื่องของอาคารที่เป็นสาธารณะที่เป็น public ห้างสรรพสินค้า
ใช่ค่ะ ใช่ ลองถามดู
ผมไม่ได้บูลลี่นะครับมีเกรดไหม
จะม
อืม
ีก็อย่างเช่นถ้าเป็นศูนย์การค้าระดับบิ๊กๆในบ้านเราเนี่ยเขาก็จะมีภาพลักษณ์ของเขาที่ดี
ครับ
ทีนี้ภาพลักษณ์ของเขาที่ดีนั่นคือการออกแบบดีไซน์แม้กระทั่งใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำอีเวนต์นั้นๆน่ะก็ต้องค่อนข้างที่จะดูดีไปด้วย
ครับ อืม
เพราะว่าภาพ image ของเขาเช่นคือจริงๆแล้วมันก็แค่มันก็เทียบจากราคาสินค้าที่เขาขายในศูนย์การค้านั้นๆเนาะเพราะว่าสินค้าชนิดเดียวกันอาจจะขายที่นี่ราคาแพงอาจจะขายที่นู่นราคาถูก
อ๋อ
ก็คือฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้เลยว่าสถานที่ที่เขาขายราคาแพงแบบนี้เราก็ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำงานอีเวนต์เนี่ยให้มันดูดีได้อย่างไร
ครับ ครับ
เหมาะสมกับคนที่จะมาเดินในงานเขา
อืม งั้นแปลว่าการนำเสนอของเกรดอาคารสาธารณะแบบ ก็จะแตกต่างกัน
ก็มีค่ะแต่ถ้าเราจะทำงานเกรดเดียวกันก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาทำได้เหมือนกันแต่
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้ ผมเข้าเรื่องเลยครับพี่บีมีเทคนิคหรือว่ามีแบบ trick ยังไงไหมครับที่แบบว่าไปนำเสนอหรือว่าขายงานห้างดังๆแล้วกันครับที่แบบ
ค่ะ
top ของเมืองไทยเนี่ยครับมีไหมครับพี่
ก็ถ้าเป็นทริคในปัจจุบันนี้คือใช้เรื่องของความจริงใจและความซื่อสัตย์ในการทำงาน มันก็จะได้คุณภาพงานที่ดีตามที่เขาต้องการอย่างเช่นถ้าเรานำเสนองานในรูปแบบที่แบบดูอลังการงานสร้างมากเลยแต่พอสร้างงานออกมาจริงๆแล้วว่ามันเป็นได้แค่
อืม
50% ในภาพที่เรานำเสนอไปเนี่ย ก็ไม่ได้เลยอันนี้คือมันก็หมายถึงแบบงานเราไม่ได้คุณภาพนะ
อืม
ฉะนั้นทริคเรื่องของการมัดใจให้ลูกค้าซื้องานเราเนี่ยถ้าเป็นสำหรับพี่บีเนี่ยพี่บีเอาเรื่องของผลงานมาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็
อืม
อันที่สองก็คือมีเรื่องของการยืดหยุ่นให้กับทางลูกค้าได้รู้สึกว่าเรามีการนำเสนอให้เขาแล้ว แล้วเราก็มีการช่วยเหลือในบางส่วนให้เขาแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของที่มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตของงานแต่เราสามารถ service ให้เขาได้เพิ่มเติมอย่างนี้ก็เป็น trick ให้ได้เหมือนกัน ที่มัดใจลูกค้ามาถึงทุกวันนี้
อืมครับแล้วก็คราวนี้มีอีกคำถามหนึ่งครับพี่พี่บีเคยเจอปัญหาเฉพาะหน้าไหม
เคยเจอค่ะแต่นานมากแล้วแต่ปัจจุบันเนี้ยแทบจะไม่เจอเพราะเราทำงานเป็นมืออาชีพมากปัญหาที่มันอยู่เฉพาะหน้าเรากันไว้หมดแล้วมันก็เลยไม่เกิด
อืม เราก็จะรู้ พี่บีเคยมีประสบการณ์เล่าให้น้องๆฟังไหม
เดี๋ยวขอนึกนิด <chuckles> มันนานมาก
<laughs> เนื่องจากพอเป็นแบบเจ้าแม่แล้วเนาะประสบการณ์ที่เป็นปัญหามันก็จะถูกแก้ไปแล้ว
เออใช่ใช่อาจารย์เบียร์พูดถูก
เป็น จากประสบการณ์ถูกแก้แก้แก้แล้วมันก็จะ วนลูปกลับมาว่าอ๋อเดี๋ยวก็ต้องเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ย้อนกลับไปที่พี่บีบอกว่ามันจะต้องคาดการณ์ล่วงหน้า
อาใช่ อะฮะ
พอประสบการณ์มันมีปุ๊บจะรู้ว่าเดี๋ยวสถานที่เนี้ยต้องมีแบบเนี้ย
อ๋อ เออ
แต่แค่อยากให้พี่บีแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าไอ้ที่เจอปัญหาหน้างานมี
เป็นในเรื่องของโครงสร้างก็ได้
อืม
ถ้าเป็นโครงสร้างในงานที่แบบว่าปลวกกิน <chuckles> ปลวกกินไม้
ฮะ มากินตอนที่งานขึ้นแล้วเนี่ยพี่
<laughs> ใช่ เออก็คือแบบว่างานจัดอีเวนต์นี่มันมีประมาณ7วันนะบางครั้งมีประมาณ7วัน
ครับ
วันที่1ไม่มีวันที่2ไม่มีวันที่3ตัวร้านค้าที่มาออกบูธอ่ะ
ครับ
เอ๊ะผงอะไรนะมันมาร่วงมาหล่นใส่สินค้าของเขามันผงอะไรนะผงอะไร <laughs> ใช่มันเป็นผงอะไรที่มันร่วงมาหล่นใส่สินค้าเขา
อ๋อขาวๆใช่ไหมพี่ขาวๆขาว
เรา เขาก็วิเคราะห์อยู่นะว่ามันเป็นฝุ่นอะไรจนสุดท้ายเขาก็ไปดูต้นตอคืออ้าวมันมีปลวกอยู่ในโครงสร้างของเรา
ๆครับ อ๋อ
<laughs> มันมีอย่างนี้ด้วยนะ
เอาแล้วงี้แก้ไงพี่
ก็
ต้องเปลี่ยนโครงเหรอตัดต่อโครงสร้างเหรอ
น่าจะเปลี่ยนโครงไม่ได้ค่ะเพราะว่าโครงเนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อกันทั้งงานเนี่ยมันจะเปลี่ยนไม่ได้ก็สุดท้ายแล้วน่าจะเป็นเรื่องของการกำจัดปลวกณตอนนั้นเลย
อ๋อ อืม อืม โอ้มีได้ด้วยฮะ
<laughs> ใช่ใช่มันเป็นปัญหาที่แบบว่าเหนือความคาดหมายไหม
เหนือ
เออเนี่ยไอ้เคสเนี่ยถ้าสมมติว่ามันไม่เกิดอ่ะเราก็จะมาเฮ้ยคุณต้องมาเอาไม้ที่แบบไม่มีปลวกนะ
อืม
คือพอหลังจากเคสนั้นใช่ไหมคะพี่บีก็บอกเอ้ยคุณต้องดูเรื่องปลวกให้เราด้วยนะ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
คุณต้อง protect นะต้องมีการทา shell ได้หรืออย่างอื่นที่มัน support ปลวก
เออใช่ๆๆอืม
ประสบการณ์ถ้าไม่เจอปัญหาไม่มีประสบการณ์แน่นอน
ใช่เนาะนะปลวกนะเออ
อืม
มันเกิดขึ้นได้น้อยมากนะแต่ด้วย
ก็น้อยน้อย
timing การทำงานของเรามานานมันก็เลยแบบว่ามันคงไม่มีปัญหาอะไรให้เกิดแล้วเอาปลวกแล้วกันเออนะ
อืม อืม คาดการณ์ไม่ได้ด้วยนะครับ
<chuckles> จริงปลวกกิน
ผมแชร์ของผมเหมือนกันอันนึงแล้วกันครับแบบผมเจอปลวกเหมือนกันครับพี่บี
เออ เออ
แต่ของผมเจอใน part ของที่ผม interior
อืม
ของผมเนี่ยเวลาผมทำ interior เนี่ยผมก็จะบอกทีมของผมอยู่แล้วว่าต้องกลิ้ง shell ไดหมดก่อนจะประกอบเป็นตู้
อืมอื มๆๆ
อันนี้เป็นโครงการใหม่ของไม่เอ่ยชื่อโครงการนะฮะ
อืม
ลูกค้าซื้อบ้านใหม่เสร็จปุ๊บผมก็บิวเรียบร้อยตอนบิวเนี่ยก็ยังมีกลิ่นปุน้ำยาปลวกเต็มเลยส่งงานเสร็จไม่เกิน3วันครับ
อา
ลูกบ้านบอก เจอปลวกที่เฟอร์นิเจอร์ผม
เออ
ผมบอกเป็นไปได้ยังไงคุณเข้ามาในกลิ่นน้ำยาปลวกยังฟุ้งอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็พาไปดูมีคราบ ของขุยปลวกจริงครับพี่แต่มาจากดิน
อืม
มาจากดินของโครงการ
อะฮะ
มันขึ้นมาตามตรงประตูห้องน้ำแล้วมันติดกับของผมพอดี
อ๋อ
เขาก็เลยคิดว่าเป็นปลวกผมผมก็เลยเรียกโครงการมาดูสรุปก็คือ
อืม
มาจากดิน
อืม
ผมก็โดนปลวกเหมือนกัน
แล้วตกลงปลวกกลุ่มนั้นนี่เขาเข้ามากินโครงการหรือว่าเข้ามากิน
ไม่ครับ เขากินไม้โครงการครับเขาอ้อมอ้อมเฟอร์ผมแต่ว่าเขามาถ่ายสิ่งของเขาใกล้ๆเฟอร์ผม
<laughs> อ๋อ อ๋อมีการอ้อมเฟอร์
โหผมอัดน้ำยาปลวกเขาไม่เข้าแน่นอนครับพี่
เพราะว่า ใช่ไหม <laughs> เออ
ใช่ครับอันนี้ผมโดนปลวกเหมือนกันใช่แล้วผมก็แก้ปัญหาก็คือต้องเข้าไปดูหน้างานครับแล้วก็
นี่เออเออ เออ เออ
อ่ะให้มาเช็คกันถ้าเป็นของผมผมรับประกัน
เออเนาะเห็นไหม
เวลาเราออกแบบครับพี่บีเราออกแบบให้ตัวเราเองชอบ
อืม
ฉันชอบงานธีมนี้ฉันจะทำแบบนี้
อือฮึ อือฮึ
หรือเราออกแบบเพื่อให้ทีมสถานที่หรือออกแบบให้ลูกค้าชอบกันแน่ครับพี่
คือแรกๆเลยที่พี่บีเข้ามาทำงานในวงการนี้นะคะ
ครับ
เราชอบแบบไหนเราก็ออกแบบไปแบบนั้นสิ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ก็โดยส่วนใหญ่เวลาเราออกแบบในสิ่งที่เราชอบอะลูกค้าเรา 50% มักจะไม่ชอบไปกับเรา <chuckles>
<laughs> เข้าใจ
เราต้องขอบอกว่า 50% เพราะว่ามันไม่มีใครคนไหนที่จะไม่เหมือนเราทั้งหมดก็มันก็ไม่ใช่ก็คือบางคนอาจจะเหมือนเราแต่เขาไม่ได้เหมือนเราทั้งหมดอะไรเงี้ยแสดงว่าสิ่งที่เราชอบบางอย่างอีกคนนึงอาจจะชอบด้วยเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งงานที่พี่บีสร้างขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
เขาจะถูกใจแค่ 50% แต่ส่วน 50% น่ะมันอยู่ที่ไหน
อืม อืม
คนทำงานต่อแบบพี่บีจะต้องไปนั่งคิด
ครับ
ใช่ ทีนี้ก่อนที่เราจะคิดแล้วเรากลับมาสร้างใหม่ได้เนี่ยเราก็ต้องพยายามถามลูกค้าของเราให้มากที่สุดว่าตกลงแล้วสิ่งที่คุณอยากจะได้มากที่สุดมันคืออะไร
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเราถ้าเราไปบอกว่าอันนี้ก็สวยนะคะใช่ลูกค้าก็อาจจะบอกสวยค่ะสวยครับแต่ผมอยากได้ตรงนี้เพิ่มเติมผมอยากได้ตรงนี้เพิ่มเติม
อืม
ซึ่งพอเขาตีกลับมาที่เราแล้วเราก็บอกว่าอาจจะมีความคิดในใจว่ามันใช่แล้วหรอ มันใช่ในสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆหรอแต่จริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกของเขามันไม่ใช่เป็นความรู้สึกของเราฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องๆทำงานหรือว่า
อืม
graphic design ที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาจะทำงานตามใจ คนที่มาจ้างงานเรามากกว่า
อืม
ซึ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็ยังสามารถใส่ความชอบของเราไปได้ในนั้นเพราะอย่างที่พี่บอกก็คือความชอบของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีคนที่ชอบทั้งหมด
อืม
100% แต่ว่าเขายังมี 50% ในการชอบงานของเราฉะนั้นเนี่ย inspiration ของน้องๆเวลาสร้างงานหนึ่งงานเนี่ย ความชอบมีได้ด้วย
อืม
แต่ว่าก็คือไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะชอบงานของเราทั้ง 100%
แปลว่าคือเราสามารถใส่ความเป็นตัวเราเองได้บ้าง
อืม ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ได้บ้างแต่สุดท้ายเราก็ต้องทำเพื่อตอบโจทย์
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
คนที่เขาจ้างเรา มากกว่า ใช่ไหมครับที่ผมถามพี่บีเรื่องนี้เพราะว่าจะน้องๆที่เรียนด้านออกแบบนะครับอย่าง interior ของผมหรือกราฟิกก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ อยากจะให้น้องๆได้ฟังพี่บีเพราะว่า
ใช่
เราทำงานตอนเรียนครับเราจะมองว่าสิ่งที่เราทำมันสวยที่สุดแล้ว
อืม อืม
ทำไมอาจารย์ไม่ชอบ
อืม
ความเป็นจริงครับคุณออกไปโลกความเป็นจริงคุณทำงานที่คุณชอบ 100% แล้วขายลูกค้าเป็นไปไม่ได้
อืมใช่ค่ะ
เพราะเขาจ้างคุณทำ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยพี่บีก็อยากจะฝากน้องๆในคณะนะคะว่า อาจารย์ในคณะในวันนี้คือเขาเป็นลูกค้าในอนาคตของพวกคุณฉะนั้นเนี่ยเวลาที่น้องๆทำงานให้กับทางอาจารย์ดูอาจารย์เป็นตัวแทนลูกค้าของคุณในอนาคตนะคะก็อยากจะฝากไว้ให้ทางน้องๆอ่ะได้ปรับปรุงและพัฒนาในสิ่งที่อาจารย์ชี้แนะ พี่บีรับรองค่ะและมั่นใจว่าในสิ่งที่อาจารย์ชี้แนะและปรับปรุงให้พวกคุณเนี่ยสามารถที่เอาออกไปใช้ในชีวิตจริงได้จริงๆนะคะ
จริงๆของพี่บีก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืมใช่ค่ะใช่
ในความรู้แบบนี้แหละครับว่า
ใช่
เด็กๆจะต้องเจออะไรบ้างหรือมีสายอาชีพไหนบ้าง
อืม อืม
ก็คืออยากทำเพื่อให้เด็กๆได้ความรู้แหละพี่อย่างพี่บีเข้ามาอย่างเงี้ยครับก็คือ เขาจะต้องเจอพี่บีก่อนสมมติเขาทำเขาก็สมมติเขาเป็นซัพพลายเออร์ให้พี่บี
อืมอืม อืม
เขาต้องทำให้พี่บีก่อน
อืม
เสร็จปุ๊บก็ค่อยไปนำเสนอพื้นที่อย่างเงี้ยครับเขาจะได้รู้ว่า
อืม
interior มันมีบทบาทมากกว่าการแค่ออกแบบบ้าน
อื
อย่างเงี้ยครับเขาจะได้อ๋อฉันทำบูธได้ด้วยนะ
ม ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ต้องอย่างนี้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ interior มันมีมากกว่าการออกแบบบ้านจริงๆแล้วในสังคมสมัยเนี้ยในหรือในอาชีพข้างนอกสมัยเนี้ย
ใช่ครับ
การออกแบบ มีเยอะมากเลยนะไม่จำเป็นจะต้องไปออกแบบบ้านหรือว่าการตกแต่งบ้านอย่างเดียว มันมีหลายแขนงมากเลย
ก็เลยทำช่องขึ้นมาเนี่ยครับพี่แล้วก็รายการนี้ขึ้นมาจะได้เป็น
อ๋อ
องค์ความรู้ให้เด็กๆหรือคนที่มีความสนใจ
อืม อืม
ในเรื่องที่ใกล้เคียงอย่างที่บอกผมบอกพี่ว่ามันไม่ใช่ช่องที่แบบลงลึกว่ามันนั่งสอนเขียนแบบ
อื
ไม่ครับแต่จะเป็นองค์ประกอบอื่นๆที่เกี่ยวกับ
ม อืม
คนทำเองนะเช่นจะเลือกสียังไง
อืม
สีร้อนสีเย็นอยากได้ห้องนอนอุ่นหรือเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้ตรงกับบ้านก็จะประมาณนี้ครับแต่ใช้ประสบการณ์จากอาจารย์แล้วก็แขกรับเชิญเหมือนพี่บีนี่แหละอย่างที่พี่บีบอกครับ
อืม อืมอืม
อย่างพี่บีมีประสบการณ์เงี้ยมหาลัยสอนไม่ได้ครับ
อืมใช่ค่ะ
มันต้องใช้
ใช่
จากคนที่มีประสบการณ์จริงเจอจริง
ใช่
แล้วมาอธิบายให้ฟังอย่างเงี้ยเด็กก็จะแบบ
ใช่
เหมือนเป็นช่องทางหนึ่งที่เด็กจะได้รู้ก่อนว่าถ้าฉันจะทำอาชีพเนี้ย โอเคฉันจะมีบล็อกในการเดินแหละ
อืม
อย่างน้อยเขาก็จะได้ตีกรอบหรือว่าป้องกันหรือเป็นแนวคิดให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ส่วนใหญ่เด็กของอาจารย์นี่เขาอยากจะจบออกไปทำอาชีพอะไร
พูดได้ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> หลากหลายมากเลยครับพี่
เออ
สมมติออก interior ผมเนี่ย
อืม
หลักๆก็ทำ interior ครับแต่ว่าก็จะไม่ได้ 100% ครับพี่บี
อืม
สมมุติมี100คนทำ interior สักประมาณ60ที่เหลือก็จะไปทำอย่างอื่นเลยครับอย่างล่าสุด
อืม ขายก๋วยเตี๋ยว
มีครับขายกางเกงยีนขายเสื้อผ้า วินเทจก็มีครับอยู่ท่าน้ำนนท์เป็นลูกศิษย์เลยครับ
ไม่แต่เสื้อผ้าแนววินเทจเนี่ยมันก็กลายเป็นดีไซน์ได้อย่างหนึ่งนะ
ใช่ครับแล้วก็ไปเป็น
ใช่
beauty blogger ก็มีไปขายข้าวคือ ไปเยอะหมดเลยพี่
โอเคคือเข้าใจในความคิดของนักออกแบบนะ ว่าทำไมเขาถึงมีความหลากหลายในการทำอาชีพ
ครับ
มีวันหนึ่งพี่บีได้ดูรายการโทรทัศน์เขาสัมภาษณ์เชฟคนหนึ่ง เขาสัมภาษณ์เชฟคนหนึ่งที่เขามาจากต่างประเทศเขาเป็นคนไทยนั่นแหละแต่เขาไปเรียนอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็ทำงานต่างประเทศเขาอยากเป็นสถาปัตย์เรียนสถาปัตย์ที่เมืองนอกแต่เรียนได้แค่ปี2เขามีวันหนึ่งเขา
ครับ
ชอบดูรายการอาหาร
อืม
แล้วเขาก็บอก ฉันอยากทำอาหารแล้ว เขาก็เลยเปลี่ยนสายไปทำอาหาร
ครับ
แล้วเขาก็เรียนทางด้านอาหารจนจบออกมาแล้วก็เป็นเชฟแล้วก็เปิดร้านอยู่ที่เมืองนอกแต่เป็นร้านเล็กๆชื่อจำชื่อร้านเขาได้เขาชื่ออะไรกะกาแฟเย็นก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คาเฟ่เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันเป็นร้านติดชายหาดเป็นร้านเล็กๆนะคะ
อ่าครับ
เขาก็เปิดแต่ว่าเขาไม่มีกาแฟเย็นในขายในร้านเลยแต่ว่าก็จะเป็นพวกเทคเอา
อืม
a y ที่แบบกินแบบเร็วๆเพราะว่าอยู่ชายหาดเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็ต่อยอดการทำอาหารมาเรื่อยๆเปิดร้านมาเรื่อยๆ เขาก็ดีไซน์ สูตรอาหาร
อืม
ดีไซน์รูปแบบร้าน
อืม
ดีไซน์ อะไรหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนร้านอาหารทั่วๆไปอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้
อืม
มันเริ่มมาจากอะไรเริ่มจากการที่เขาเป็นนักออกแบบ
เรียนออกแบบ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยพี่บีมองว่าคนที่เป็นนักออกแบบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องออกไปเป็น interior ไม่จำเป็นจะต้องออกไปเขียนแบบ
อืม
แต่คุณพอคุณมี ไอเดียอยู่ในหัวแล้วเนี่ยคุณมีความสามารถพิเศษอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะไปออกแบบอะไรก็ได้
ประยุกต์ได้หมดอะพี่
ใช่ประยุกต์ได้หมดซึ่งเรามีความรู้สึกว่าคนที่จบกุ๊กมาโดยตรงเลยอาจจะทำงานทำเมนูอาหารได้ไม่ดีเท่าเขาก็ได้เพราะว่ากุ๊กมาโดยตรงเนี่ยเขาอาจจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์
ได้หมด
คนออกแบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพูดแล้วขนลุก
คือแบบ พอพี่บีดูเสร็จปุ๊บ เดินไปบอกลูกเลย หนูเรียนสถาปัตย์ละหนูถูกแล้ว เพราะว่าพี่บีมีความรู้สึกว่าเรียนอะไรก็ได้อะที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียเดี๋ยวคุณจะไปต่อยอดได้เอง
<laughs> เออใช่ครับพี่
คุณจะทำนอกกรอบได้เองเดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณนอกกรอบแล้วคุณทำได้ดีอ่ะ
ผมว่าปัจจุบัน ใช่ปัจจุบันโลกมันกว้างไม่เหมือนยุคเราสมัยก่อนที่พอมันไม่มีโซเชียลอ่ะ
เออ ใช่ ใช่ อืม
มันก็ถูกตีกรอบในอาชีพที่มัน
อืม
ชำนาญด้านหนึ่งแต่พอโลกมันเปลี่ยนปุ๊บ เอาพื้นฐานอะอย่างหนึ่งไปบวกกับอีกอย่างหนึ่งเป็นอาชีพใหม่ได้
อืม ใช่ค่ะ ใช่
จริงๆที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ก็มีหลักสูตรของอาหารเป็นเชฟเป็นกุ๊ก
อืม
เขาสอนพื้นฐานออกแบบ
อ่า
ศิลปะนะครับ
เอาเหรอที่มอธุรกิจบัณฑิตเนี่ยนะ
ใช่ ใช่สอนให้ทางด้านอาหาร
เออ
เพื่อให้เด็กเข้าใจคำว่าองค์ประกอบศิลป์
อืม
เพราะสุดท้ายเวลาเขาจัดจานนะครับแม้แต่งานจัดจานน่ะ
อืมอืมอืม
ก็ต้องคิด
อื
จัดอาหารอร่อย
ม อืม
คุณต้องมีรูปที่สวยด้วย
อืมเห็นไหม
อาหารอร่อยแต่รูปไม่สวย
อ่
ก็ ไม่100%อะไรเงี้ย
คนที่จะทำเป็นเชฟเขายังเสริมเรื่องของการ design thinking เข้าไปเนาะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ใน design thinking น่ะเราอย่าทิ้งโอกาสเราเก็บเกี่ยวมันมาให้เยอะๆแล้วคุณจะไปทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเกี่ยวกับการออกแบบเนาะ
อืม ใช่ครับเอาจริงอย่างผมมาเรียน interior มาผมก็มาทำพอดแคสต์เนี่ย
<chuckles> เอาทุกวันนี้ไม่ได้เป็นอาจารย์แล้วใช่ไหม
แต่ว่า เป็นอาจารย์ครับแต่หมายความว่า ผมใช้องค์ความรู้ด้านออกแบบ
อา
ผมก็ออกแบบ รูปแบบรายการ ออกแบบโปสเตอร์รายการออกแบบมันก็ออกแบบอยู่ดีครับ
อืมใช่ จริงจริงอย่างตัวพี่บีเองเนี่ยถ้าพี่บีได้มีโอกาสได้เรียนจริงๆนะพี่บีอยากจะเรียนคณะสถาปัตย์นี่แหละแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นเราก็ยังเด็กนะถ้าเราเรียนสถาปัตย์เนี่ยกว่าเราจะได้ทำอาชีพเพื่อให้มันมีเงินได้จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาอันนี้คือความคิดตอนเด็กเลยนะ
ครับแต่จริงครับพี่
เราก็ ใช่ไง
<laughs> จริง
เราก็เลยแบบเปลี่ยนมาเรียนเป็นทาง marketing ดีกว่าซึ่งมันออกมาแล้วมันหาเงินได้เลยอะไรเงี้ยโดยไม่ต้องใช้อะไรเยอะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการออกแบบมันต้องสะสมอะไรเยอะ
อืม เออ ครับ
แต่โดยพื้นฐานจริงๆคือชอบงานออกแบบ
ความชอบด้านนี้ด้วยแหละแล้วพอมัน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็จะ
มาผนวกกับ marketing อ่ะ
ใช่ค่ะใช่
มันเลย
ใช่
มันเลยรวมกัน
ใช่ค่ะ
ได้ง่ายด้วย
ใช่อย่าว่าอย่างงั้นอย่างงี้เลยขนาดพี่บีเคยคุยกับผู้บริหารระดับสูงนะคะเพราะว่าพี่บีก็มี connection เกี่ยว คนที่ทำงานทางเจ้าของธุรกิจที่เป็นบิ๊กใหญ่ๆในเมืองไทยเรานะ
ครับ
สุดท้ายแล้วเจ้าของธุรกิจพวกนี้มีฟากของความเป็น ดีไซน์มีฟากของความเป็นศิลปะทั้งหมดเลย
อืม
ใช่คือเขามีฟากนี้ด้วยตลอดคือไม่มีใครที่จะเป็นแบบ stat อย่างเดียวหรือว่าบริหารอย่างเดียวไม่มีเลยนะคะ
อืม
เขาจะมีฟากอย่างเงี้ยรู้สึกมันเป็นสุนทรียศาสตร์ เขาจะต้องมีตรงนี้ของเขาด้วย
อืมจริงๆงานออกแบบมันอยู่
เนาะ งานทุกงานเนาะ
ทุกบริบท
อืม
บนอาชีพบนที่เราเจอเลยครับแค่ว่ามันจะไปลง
อืมใช่
detail ไหน
อืมใช่
ถ้าเด็กปัจจุบันน่ะ
ใช่
ไม่ต้องเก่งก็ได้ครับ
ใช่
แต่แค่คุณ get แล้วคุณผสมเป็นน่ะผมว่าอยู่รอด
อาใช่ใช่แล้วก็ความ get ความที่คุณมีดีไซน์เยอะๆเนี่ยคุณต้องพยายามนอกกรอบนอกกรอบในที่นี้คือนอกกรอบความชอบของตัวเองด้วยนะคะ
โอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเลยครับพี่
ใช่ใช่ถ้าคุณยังอยู่ในกรอบความชอบของตัวเองเนี่ยคุณจะไปนอกกรอบอย่างอื่นไม่ได้ฉะนั้นเวลาคุณนอกกรอบไม่ได้เนี่ยไอเดียคุณก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะตอบสนองให้กับทางลูกค้าหรือว่าในอาชีพของคุณที่คุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตได้นะฝากน้องๆนะคะคิดนอกกรอบแต่กรอบแบบในแบบที่ตัวเองยังไม่ถนัดเนี่ยแต่กรอบที่แบบตัวเองไม่ถนัดเนี่ยลองไปทำดูนะคะพี่ปีฝากไว้
โหดีมากครับพี่อันนี้คือ
<laughs>
ผมนึกไม่ถึงกับคำว่าออกนอกกรอบแต่เป็นกรอบความชอบ
ของความ ใช่ค่ะใช่
ผมคิดแต่ว่ากรอบด้านดีไซน์แต่
ไม่
พอพี่พูดจริง
จริงใช่
จริงครับ
ใช่
เพราะเรายังชอบแล้วเราก็จะระบุอยู่แค่นี้
ใช่ จริงๆแล้วสิ่งที่พี่บีพูดมาเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้บริหารมานานแล้วจนเรารู้เลยว่าอะไรบ้างที่เราควรจะหลุดออกไปเพื่อที่ให้มันประสบความสำเร็จ
อืม อืม
แต่ถ้าเรายังไม่หลุดจากสิ่งที่เราเป็นอยู่มันอาจบางอย่างมันอาจจะไม่สำเร็จนะเราก็เลยต้องยอมหลุดออกไปพอเราหลุดออกไปแล้วก็อ๋อโอเคแต่ว่าความชอบเรายังอยู่ได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหา
ผมอยากให้เด็กได้อะไรแบบเนี้ย
แต่ก็เข้าใจน้องๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยประสบการณ์ของน้องเองเนาะก็ยังเรียนหนังสืออยู่ยังไม่ได้มีประสบการณ์ที่แบบจะคิดได้ว่าเราจะต้องปรับแบบไหนนอกกรอบแบบไหนอย่างที่พี่บีบอกคือต้องย้อนกลับมาที่ถ้าอาจารย์
ครับ
คอมเมนต์อะไรให้ปรับตรงไหนเนี่ยลองเปิดกว้างแล้วทำตามอาจารย์ดูเพราะในอนาคตเนี่ยคุณก็ต้องเจอคนประเภทแบบอาจารย์นี่ค่ะอีกเยอะเลยค่ะ <laughs> หนักกว่าอาจารย์นี่
หนักกว่าอาจารย์ด้วยครับ ไม่ใช่ เรียนในมหาลัยเจออาจารย์ว่าอาจารย์ใจร้ายเนี่ย
เออ
ข้างนอกนะครับเขาไม่ใจร้ายนะแต่แค่เขาไม่จ้างคุณ
เออใช่
หนักกว่าเยอะ
ใช่
ผมเชื่อว่า บางเรื่องแล้วก็ทุกๆเรื่องด้วยซ้ำที่พี่บีแชร์ให้น้องๆฟังเป็นประโยชน์จริงๆเพราะตอนผมเรียนเราไม่มีระบบแบบนี้
อืม
ผมรุ่นผมจะหาประสบการณ์แบบนี้ยากมาก
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ประยุคนี้มันเทคโนโลยีถึงแล้ว
อืม
ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบนี้เข้าไปใช้ในชีวิตให้เยอะๆแล้วกันนะครับ
ค่ะก็วันนี้พี่บีก็ขอขอบคุณอาจารย์เบียร์ด้วยนะคะที่ม.ธุรกิจบัณฑิตนะคะได้เปิดโอกาสให้พี่บีนะคะได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานในการทำอีเวนต์ในทำอาชีพ Organizer มีหลักสำคัญอะไรและมี trick อย่างไรแล้วก็มีทักษะอย่างไรในการดำเนินงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ รอดู EP หน้านะคะว่าพี่บีจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยให้ฟังกันอีกนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่บีด้วยนะคะ